วันนี้มากับตีแล้วก็น้องเกลลี่น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
อันไหนน่ารักกว่า
คนน่ารักกว่า <laughs>
นี่นะคะทุกคนเราจะไปซื้อกระทงอีกแล้ว นี่นะคะทุกคนเราจะไปซื้อกระทงกันนะคะ วันนี้มากับตีแล้วก็น้องเกลลี่เราไปซื้อกระทงมาลอยกระเทยลอยกระทงลอยกระเทย บาย ไปเลยเลยนะครับ เราจะไปอ่ะเราจะไปอ่ะ แล้วเราต้องเกาะนะคะว่าตีขับรถแบบโอฟาสแปดมาก
โอ้โหขับแค่นี้
มันน่ากลัว
ซื้อไหนครับผม
เลี้ยวซ้ายครับผม ไปหาไปหา น้องเกลนั่งหน้าสบายใจเฉิบเลย นี่นะคะทุกคนเราใกล้ถึงแล้ว แต่ว่าจะมีร้านหนึ่งที่อยู่ข้างทางอ่ะ มีรูปเป็ดด้วยสวยมาก ทางซ้ายนะ
โอเคครับผม
นี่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 เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เออเนี่ยแหละที่เลงไว้เออเลิศ จัดจัด
โอ้ยเกล
เอาไหน นี่มันเป็นกระทงอาหารปลา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อันนี้น่ารัก อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้เก้าเก้าค่ะคิตตี้
เอาไหม เอาคิตตี้แล้วก็เอา นี่เอาเป็ดไหม
มีอันนี้ด้วยอันนี้ก็สวย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอะก็กระทงไง
เหมือนกระทงเลยอ่ะ
เอาเป็ดกับอันนั้นจะสามห้าค่ะ
นี่เป็ดก็มี เอาไหมเอาเป็ดไหม
เดี๋ยวนู้น เอานี้ด้วยได้ไหม
เตี๋ยวเอาไหน
เอาเป็ดก็ได้ครับ
อ่ะเอาเป็ดตัวไหน
เอานี้ไหมพี่ใหม่
เอาตัวนี้เปล่าเอาตัวนี้เปล่า อุ้ยเสีย อ่ะเลือกนี่มีเป็ดอันนี้น่าบูบี้มาก
หน้าเหมือนเป็ดเลย
มันก็เป็ดไง
<laughs>
เออนี่ทุกคนดูคิตตี้เราไปอยู่ในถุงแล้วนะคะ เอาตัวนี้ไหมตัวนี้ก็ได้
เอาตัวไหนก็ได้
ตัวนี้แหละ เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เอาของเกียวด้วยอันหนึ่ง
มามา น้องเกดต้องสีฟ้ามา เป็นเท่าไหร่คะจ่ายหน่อย
เป็ดหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ
เก้า
ใหม่เปเอง
ใช่ ชอบเปย์เปย์ผู้ชาย
ร้อยสิบเก้าค่ะไม่ลดเออใจลองเก้าเก้ากับสามห้า
หน้ามันตีเลย
หึ หน้าเหมือนใหม่มากกว่า เนี่ยเอาเทียบคือแบบเหมือนกันเลย
จะบอกว่าหน้าเหมือนเป็ดใช่ไหม
ไม่เหมือนตรงไหน
<laughs> นี่ของพี่เกลโคตรน่ารักเลยมีอันเดียวด้วย
หมดแล้วทำไม่ทัน
ค่ะ ของเกลโคตรน่ารักเลยอะ นี่เป็ดหน้าเหมือนตี อันนี้แหละ น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
อันไหนน่ารักกว่า อันไหนน่ารักกว่า
น่ารัก คนน่ารักกว่า
ค่ะ
คนน่ารักกว่า
ป้าขึง
<laughs>
พี่ตีบังแดดให้หน่อยสิตัวใหญ่ไม่มีประโยชน์เลย
เทสดีเทสดีอะเทสดีมาเทสดีด้วยกัน
ทำทำไมอ่ะทำทำไมอ่ะ
น้องมอนอ่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็รอพี่ใหม่ไปซื้อยานะคะ นี่นะคะทุกคนพี่ใหม่ก็มาแล้ว นี่อยู่ข้างหลังเราก็กำลังจะกลับ โอ้โห แดด โอ้โหหนูพระอาทิตย์
นี่นะคะทุกคนตอนนี้โอ๊ยเป๋เลยผม นี่เราถึงแล้วนะคะ กระทงสวยกันรอบแรกอีก จะให้ดู
อันนี้ของเกล
เฮ้ยหัวยุ่งถึงแล้วถึงแล้ว จะบอกว่าเกินงบให้ทายว่าเท่าไหร่ อันนี้ห้าสิบห้า แต่เนี่ย เก้าสิบเก้า ถูกต้องอันนี้เก้าสิบเก้าอันนี้สามสิบห้าเอาไป <laughs> เอาสวย